าธุโขปัพพัชชา นามา ติ ณ บัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปัพพัชชากถา ว่าด้วยเรื่องการบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการเสริมธรรมเสริมปัญญา แด่คณะท่านเจ้าภาพ ที่ได้นำบุตรหลาน มาบรรพชา อุปสมบท ณ พัทธสีมา แห่งวัดบัวผันแห่งนี้ ด้วยปรารภ เอาถึง เรื่อง ที่บุตรหลาน ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในที่นี้ ได้มีคุณสมบัติครบถ้วน พอที่จะบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนานี้ได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาเป็นสิ่งที่น่ายินดี เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ พวกเราชาวพุทธ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีกุศลจิตกุศลเจตนา ได้มีศรัทธา ในพระบวรพุทธศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่โบราณ ผ่านมาครูบาอาจารย์แต่ปางก่อน ท่านยกย่องผู้ที่ มีศรัทธาอยากจะบวช ใช้คำเรียก ว่านาค ว่าผู้ประเสริฐ ฉะนั้นผู้เป็น นาคหรือว่าผู้ที่จะบวช เรียกว่านาคอย่างหนึ่งหมายถึงผู้ประเสริฐ ผู้มีศรัทธา เรียกว่าอุปสัมปทาเปกขะหรือว่าอุปสัมปทาเปก มีกุลบุตรคนหนึ่งชื่อว่ายสะ กุลบุตรคนนี้หรือว่ายสะกุลบุตรคนนี้มีศรัทธาอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่ง อยู่กับครอบครัวด้วยความสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ก็ไม่วาย เห็นความทุกข์เห็นความวุ่นวายในเพศฆราวาส มีจิตคิดอยากจะบวช เจอความวุ่นวายในเพศฆราวาสญาติโยมทั้งหลายผู้ที่อยากให้นาคหรือให้พระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีที่วัดบัวผันมีพระหลานชายใช่ไหม หลานชายบวชอยู่ ถ้าเราบอกอยากจะบอกให้ลูกให้หลานบวชไม่สึก โยมก็จะพูดว่า อยากสึกเลยท่านเป็นฆราวาสมันวุ่นวาย เป็นฆราวาสมันยุ่งหลายเรื่อง เป็นพระมันดีแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากตั้งตนไว้ชอบมีบาตรโปรดมีโบสถ์ลง มีอาบัติก็ปลงมีมนต์ก็สวด ทำแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องแล้ว อย่าสึกมาเป็นฆราวาสเลยมันวุ่นวาย ยสกุลบุตรก็เห็นความวุ่นวายนั้นก็บ่นว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ก็บ่นอยู่อย่างนี้ บ่นไปบ่นมามีเสียงเสียงหนึ่ง เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดในโลก สวนกลับมาว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ ที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ มาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมให้ฟัง เสียงนั้นคือพระสัมมาเสียงของพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกกับยสะว่ามาที่นี่เถิด ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ก็แสดงธรรมให้ยสกุลบุตรฟังแล้วก็มีศรัทธาขอบวชในพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะบรรพชาอุปสมบท แม้จะมีจิตตั้งใจบวชไม่นานมากนัก แต่ขอให้การบวชที่ไม่นานมากนักนั้นเป็นการบวชที่คุ้มค่าที่สุด แต่ละวันแต่ละวันขอให้ใช้ชีวิต ในผ้ากาสาวพัสตร์อย่างคุ้มค่าที่สุด ผู้ที่บรรพชาอุปสมบท มีแต่ความเจริญงอกงามฝ่ายเดียว ถ้าอยู่บวชนาน ก็ถือว่าเป็นที่น่าอนุโมทนา แต่ถ้าศึกษาลาเพศไป ก็ไม่เป็นไร ก็ไปนำธรรมะที่เราได้บทเรียน ไปครองตน ไปครองคนไปครองงาน ครองตนได้ก็ครองคนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัว มีอย่างน้อยเราไม่ได้ปกครองคน อย่างน้อยก็ปกครองตนเองและครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ดังโบราณท่านว่า ก็นำสิ่งที่เราบวชเรียนนั้นไปครองตนไปครองคน แล้วก็ไปครองงาน ส่วนหลักธรรมที่จะเล่าเรียนกันนั้นคงไม่ได้ยก ให้มากนักไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากนักในพระธรรมเทศนานี้ แต่จะพูดจะแสดงให้พ่อนาคและญาติโยมทั้งหลายได้ทราบว่าการบวชนั้นดีอย่างไร ให้ต้องกับพระบาลีที่ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นที่ว่า สาธุโขปัพพชานามะ การบวชนั้นดีนักแล ถ้าการบวชนั้นไม่ดี พระที่เป็นพระพี่ชายใช่ไหม พี่ชายคงสึกไปนานแล้ว ถ้าการบวชไม่ดี เพราะฉะนั้นการบวชดี ดีอย่างไร ก่อนที่จะบอกว่าการบวชดีอย่างไร จะให้พ่อนาค และญาติโยมได้พิจารณาตามไปถึง สิ่งที่ได้ในงานวันนี้และวันพรุ่งนี้ ว่าพ่อนาคและญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะท่านเจ้าภาพที่ได้จัดงาน ได้เห็นว่า ได้อะไรบ้างจากงานนี้ ตั้งแต่ มารดาหรือว่าคุณแม่ การบรรพชาอุปสมบทนี้ ดีนักแล คุณแม่ ได้อุ้มไตร คุณพ่อได้สะพายบาตร ญาติญาติได้อนุโมทนา สีกาได้อุ้มหมอน แตรวงได้ฟ้อนรำ และพ่อนาคได้นำสาธุชนญาติมิตรทั้งหลายได้เข้าสู่กระแส แห่งพระนิพพานหรือว่า เข้าสู่วงการ พระพุทธศาสนาอย่างเป็นทางการเป็นญาติกับพระศาสนาหรือเป็นทายาทกับพระศาสนาอย่างเป็นทางการ ในวันพรุ่งนี้ณพัทธสีมาของวัดบัวผัน คุณแม่ ได้อุ้มไตร อุ้มไตรนี้มีความหมายมีสิ่งที่อยากจะสื่อไปถึงพ่อนาคและพระบวชใหม่หรือว่าที่บวชเก่าทุกรูป ที่อยู่ที่นี้ ที่เขาบอกว่าคุณแม่ได้อุ้มไตร เป็น ปริศนาธรรมตรงที่ว่า ผ้าไตรนี้คือผ้าปกปิดความละอาย คือผ้าที่ได้ ให้ไออุ่น สื่อให้เห็นว่า มารดานี้ทำให้อุ่น ให้ลูกได้อุ่นใจ ถ้าลูกมีปัญญาพอก็จะเห็นความ อบอุ่นที่คุณแม่ให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงเติบใหญ่จนครบบวช แม่เลี้ยงดูเรามา เขาบอกว่า ใครหนออุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิดผิดไม่แค้นตายแทนเราได้ คนผู้นั้นคือคุณแม่แล้วก็คุณพ่อ อุ้มไม่หนักอุ้มมาตั้งแต่เล็กจนโตอุ้มตั้งแต่อยู่ในท้องน้ำหนักเท่าไหร่กี่กิโล อุ้มเท่าไหร่ก็ไม่หนักถึงหนักก็ไม่ยอมปล่อย ตั้งแต่อยู่ในท้องอยู่ในครรภ์ออกมาคลอดออกมา เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนร้องอย่างไรก็ต้องทำให้หยุดร้อง ลูกจะดื้อจะซน พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีไม่เหมือนกับคนอื่น จึงเป็นเรื่องที่ลูกจะต้องปรับตัวเหมือนกันว่า พอเติบใหญ่ โตขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่จะทำอย่างไรก็ได้ เราจะปฏิบัติอย่างไรแม่ก็รักแม่ก็โอ๋ เหนื่อยเท่าไหร่แม่ก็ไม่หยุดที่จะดูแลเอาใจใส่ลูก รักอย่างไรก็รักอย่างนั้นไม่มีว่าหลอกลวง ไม่เหมือนคนอื่น กว่าจะเจอคนจริงใจที่รักไม่ลวงเนี่ย ไม่รู้ผ่านความเจ็บช้ำไปเท่าไหร่ แต่รักของพ่อของแม่นั้น อย่างไรก็อย่างนั้น แต่คนที่ เป็นวัยรุ่นหรือว่า อาจจะอยู่ในช่วงวัยที่มองไม่เห็นอรรถไม่เห็นธรรมก็ไม่เห็นค่า จะเห็นค่าต่อเมื่อมีน้ำตาหลั่งออกมาแล้ว ถึงจะนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ แต่พ่อนาคนี้คงจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมีความตั้งใจจะบวชทดแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่มารดาบิดาผู้มีพระคุณ รักไม่ลวงห่วงไม่เลิกเติบโตอย่างไรแม่ก็มองว่าเรายังเด็ก คอยห่วงคอยโทรตาม คอยถามสารทุกข์สุขดิบ คอยเอาใจใส่ โตอย่างไรก็เหมือนกับไม่โต แม่ก็ยังห่วง ห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิดแม่เบิกเงินกับ คุณพ่อคุณแม่เบิกเท่าไหร่ เบิกเท่าไหร่คุณแม่ไม่เคยจดไม่เคยจำยืมเท่าไหร่ขอเท่าไหร่ แต่ถ้าลองแม่ยืมลูกไปเนี่ยลูกจดละเอียดยิบเลย แม่ยืมไป 5,000 แล้วนะ 10,000นะ อย่าลืมมาคืน แต่ถ้าเราย้อนไปเราเอาเงินคุณพ่อคุณแม่ เท่าไหร่ แม่ไม่เคยคิด อาตมาเทศอย่างนี้ไปคุณแม่ยืมเงินเลยไม่คืนเลยนี่ เทศเข้าตัว ทีนี้ยืมไปไม่คืนเลย แล้วก็ฉลาดเราอย่าไปให้ยืมเยอะ เพราะเรายืมไปเนี่ยเผื่อไม่คืน เพราะเรายืมคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เล็กจนโตเราไม่ได้คืนอะไรให้ สิ่งที่เราจะคืนได้ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่า ถึงแม้จะมีเวลาบวชไม่มากแต่ขอให้แต่ละวันนั้นผ่านไปอย่างมีคุณค่าสูงสุด ให้สมกับที่พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้มีราตรีเดียวก็เจริญหมายความว่าผู้ที่ใช้ชีวิต ประดุจดังวันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าใช้ชีวิตอย่างรู้ค่ารู้ราคา ผิดไม่แค้นคุณพ่อคุณแม่ลูกผิดแค่ไหน ลูกฉันผิดแค่ไหนก็ จะคอยเอาใจใส่จะไม่ทอดทิ้ง ลองไปทำงาน หรือไปทำข้างนอก ที่ทำงานหรือที่ไหนก็ตาม ผิดถึงแม้จะพูดว่าผิดแล้วเป็นครู แต่ผิดซ้ำซากอยู่เขาก็ไล่ออกจากงานถ้าเป็นที่ทำงาน ไปรับราชการหรือทำการงานทำผิดพลาดซ้ำๆซากๆเขาก็จะไม่ให้อภัยเหมือนพ่อเหมือนแม่ ไม่เหมือนกับ พ่อแม่ ผิดอย่างไร เขาก็ยังคงรักเราเขาก็ยังคงเอาใจใส่เรา ทำผิดกับเขากี่ครั้ง เขาก็จะ ไม่ทอดทิ้ง อันนี้ความรักของพ่อของแม่ ตายแทนลูกได้ไม่มีใครหรอกที่จะตายแทนเราได้ แม้เราตัวเรายังรักตัวกลัวตาย ใครเล่าจะมาตายแทนเราถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ ดังนั้น บุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ให้ไออุ่นแก่ลูก เขาให้คุณแม่อุ้มไตรเพราะว่าคุณแม่นั้นน่ะให้ไออุ่น เมื่อยไหมเมื่อยก็สลับข้างหรือนั่งขัดสมาธิก็ได้ ไม่เป็นไร นั่งขัดสมาธิก็ยังดี ไม่งั้นก็สลับข้าง เทศไปเทศมาเดี๋ยวนาคร้องไห้ เพราะนาคทำไมถึงร้องไห้อ๋อนั่งไม่ไหวแล้วขอรับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นไป แล้วก็นึกว่าพระเทศนึกว่าเทศดี เทศจนนาค ซึ้งใจถึงพ่อถึงแม่น้ำตาไหล พระก็เข้าใจว่าเทศดีที่ไหนได้ขาผมจะหักซะแล้ว ที่ร้องไห้เนี่ย เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นไปสลับขาแล้วก็นั่งให้ดี นั่งให้ฟังง่ายๆฟังสบายๆ เขาถึงให้แม่เนี่ยอุ้มไตรเพราะว่าเตือนสติว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ให้ไออุ่น ตั้งแต่เล็กจนโตก็เลยยกย่องว่าแม่ให้ไออุ่นให้อุ้มไตร และไตรนี่ก็จะเป็นไตรครองอยู่กับลูกไปตลอดไปจนกว่าจะลาสิกขา ห่มทีไรก็ให้นึกถึงคุณแม่คุณมารดา ว่าแม่นั้นให้ไออุ่นเราจะบวชให้คุณแม่ สอง คุณพ่อให้สะพายบาตร ผ้าไตรให้อิ่มให้อุ่นบาตรให้อิ่ม พระเนี่ยไม่มีบาตร ไปขอข้าวเขากินไม่ได้ ไม่ใช่เดินไปหน้าบ้านโยมแล้วไปบิณฑบาต โยมเปิดประตูออกมาปรากฏว่าจะใส่บาตรไม่มีบาตร อด เป็นออื่นไปไม่ใช่ออิ่ม เป็นออด เขาจึงคุณพ่อเนี่ย แม่ให้ไออุ่น ดูแลเลี้ยงดูเรามาตลอดจนเติบใหญ่คุณพ่อเนี่ย เขาบอกว่าโบราณท่านว่า คุณบิดาหรือคุณพ่อเนี่ยช่วยให้ลูกอิ่ม ให้ลูกอิ่มท้อง พ่อนี่ไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว หาเงินให้ครอบครัวหาเลี้ยงลูกลูกหิวคุณพ่อก็หาให้ ไม่มีพ่อคนไหนที่ยอมให้ลูกหิว ลองมีข้าวกล่องหนึ่งกล่องเดินทางไปด้วยกันเดินทางไกลข้าวกล่องเดียวไม่มีพ่อคนไหนที่จะเลือกที่จะหยิบมากินแล้วไม่ให้ลูกกินก่อน ฉันใดก็ฉันนั้น คุณพ่อหรือว่าบิดานั้น ท่านยกย่องว่า ให้สะพายบาตรสื่อถึงว่าพ่อเนี่ยทำให้ลูกอิ่มท้อง อิ่มอก อิ่มใจ ทำให้ลูกเติบใหญ่คู่กับคุณแม่หรือมารดา จึงให้สะพายบาตร ญาติได้อนุโมทนา พ่อนาคดู แต่ละคนที่มาร่วมงาน ไม่ใช่มาร่วมเฉยๆ แต่เขามาร่วมงานมาร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งใหญ่ ของครอบครัว คุณแม่คุณพ่อดีใจหน้าตาเบิกบานสดชื่น ว่าวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วที่ลูกชายฉันจะบวช บางคนก็ร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติยินดี บางทีเราก็อาจจะงงว่าทำไมต้องร้องไห้ แต่เราไม่เป็นเขาเราไม่เข้าใจหรอกว่าการเลี้ยงดูลูกมาคนหนึ่งกว่าจะเติบใหญ่ กว่าจะได้บวชนั้น ทำได้ยากอย่างยิ่ง ดังนั้นญาติทั้งหลายที่ได้มาในที่นี้จึงตั้งใจมาอนุโมทนากับพ่อนาค ไม่ว่าเราจะบวชมากบวชน้อยก็ตาม ขอให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาททำให้ดีที่สุดในกิจวัตรของพระสงฆ์ ญาติก็ได้มาอนุโมทนาสีกาได้อุ้มหมอน มีสีกาหรือยัง อยู่ที่ไหนอ่ะ มาพรุ่งนี้ น้อมนำสิ่งต่างๆ ที่ได้รับฟังในพระธรรมเทศนานี้ นำไป ประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้เราจะบวชได้ไม่มาก เนื่องจากติดกิจธุระส่วนตัว แต่ขอให้การบวช เป็นทุกวันคืนที่อยู่ในร่มเงาแห่งผ้ากาสาวพัสนี้ ขอให้เป็นไปด้วยความ ตั้งอกตั้งใจอย่างสูงสุด เท่าที่เราจะสามารถจะทำได้ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรขออนุโมทนากับพ่อนาคและคณะท่านเจ้าภาพ ญาติมิตรทุกท่าน ที่ได้มีสมณฉันท์ ร่วมใจกันจัดงานบรรพชาอุปสมบทขึ้นในคราวครั้งนี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ด้วยอำนาจแห่งกุศลผลบุญแห่งการบรรพชาอุปสมบทในบวรพุทธศาสนา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธบารมีขององค์หลวงพ่อดำ ที่ประดิษฐานอยู่ในภายในอุโบสถของวัดบัวผัน แห่งนี้ ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้พ่อนาค คุณพ่อคุณแม่และญาติญาติ ของพ่อนาค ตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงาน บรรพชาอุปสมบทในคราวครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปัพพชากถาว่าด้วยการบรรพชาอุปสมบท สมสมัยได้เวลาจึงขอสูยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโน อะลัง
ครับขอเชิญกราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสังฆังนะมามิ
ไฟ ไม่ได้อัด ตรงอัดเอาข้าว